โอ๊ย
เด้งแล้วแต่
สีดำๆคือตัวอะไร จะจอบรี่
โอ้ย โต๊ะพอ
เก่งมากเลยตั้งแค่
เยี่ยมมากเลยเหรอเอายังไม่หมดเลยเอาให้ใส่ให้หมดเลย
แอลแอล Auto channel สวัสดีค่ะแล้วจะพาเพื่อนๆมาทำขนมปัง
ปิ้ง
ปิ้ง เรามาดูกันว่าใช้อะไรมั่ง
มาอันแรกคืออะไรครับ
ขนมปัง
ครับแล้วอีกครับ
อันนี้ คือรสสตรอเบอรี่อันนี้คือรสนม
แล้วนี่ล่ะครับอันนี้รสอะไรครับ
อันนี้คือรสช็อกโกแลต อันนี้รส
แล้วนี่ล่ะครับ อันนี้คือน้ำตาลใช่ไหมน้ำตาลอยู่ไหน
อันนี้คือน้ำตาลนะ
ไม่ใช่นั่นนมครับเอา
อันนี้นมนะ
แล้วอันนี้ล่ะลูกอันนี้ไปทำอะไร
เยลลี่เอาไว้ตกแต่ง
เอาไว้ตกแต่งมีอัลมอนด์ด้วยอัลมอนด์ด้วย
อันนี้ตกแต่งนะคือถั่
ตกแต่ง
ว
คือถั่วอัลมอนด์
อัลมอนด์
โอเค อันนี้เราทำอะไรต่อเรามาปิ้งขนมปังกันก่อนไหม
ใช่
ไปกันเลย
ไปกันเลย หอม คุณขนมปังทำงานอยู่ไหม
คือขนมปัง
หลับหรือเปล่าเนี่ย
เพื่อนๆรออยู่นะออกมายัง ออกมายังนะ
คุณขนมปัง คุณขนมปัง เพื่อนๆเขาเหงาอยู่นะเนี่ย
มายัง เฮ้ยโอ้โหหิวเหรอครับ
คุณขนมปังเสร็จยังนั่นเลย อะไร
เด้งแล้วแต่
สีดำๆคือตัวอะไร
ไม่ครับ อัน
หลังเลิกเราทำไมเป็นหนึ่งอัน
เรามาใส่กันใหม่เลยเอาโต๊ะใส่ครับ อ้าวกด ปึ๊บ
นี่ ได้แล้ว
เอาลุยเลย
คุณขนมปังทำงานอยู่ ไม่
ไหน ไหม้ไปแล้วหนึ่ง แล้วไม่สองเลยอ่ะกินไม่ได้นะลูก
แล้วก็
ใช่ไหมมันไหม้ เราต้องมาลุ้นอันนี้ว่าไหม้ไหม
อุ้ยมันกรอบมาก
มันกรอบแต่มันไหม้ลูกมันจะขม
แต่
เฮ้ยคุณโต้
กินขนมปังของคุณ ขนมปังยังไม่เปรี้ยงหอมเลยนะเนี่ย
คุณโต้แอบกินละ
เต็มปากเลย เต็มไม้กินคอดิ
เราต้องปรับแค่4ลูกถ้าปรับ4มันจะพอดีเมื่อกี้ป้าปรับ5หน้าเด้งแล้วเอ
เต็มแล้ว
้
เรามาแต่งหน้ากันเลยนะคะ
อ้าวพี่แอลเอ้าออโต้ครับ
หนูอยาก
โอ้โห สูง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 หน่อยสูงสูงหน่อย สูงสูงครับสูงสูงพอ
ดูหวานเกิน
ปิดค่ะเราเอาสตรอเบอรี่อีก โต้มาป้านั้นให้
โอเค
โต้อันนี้ช็อกโกแลตเทนี้ก่อน
จะจอบรี่
โอ้ย โต้พอครับ
มันไม่หวานเกินไป
หวานเกินไปพอแล้ว อ่ะนี่อันนี้
เพราะแต่อันนี้มัน
เอาโต้อันนี้
อันนี้มันเป็นอะไร
เทอันนี้เทอันนี้ สงสัยจะไม่ได้กินดีครับโรยเข้าโรยเข้า โรยเข้าโรยเข้าครับ
ป้าแต่อันนี้
เอาอีกเอาอีกเอาโต๊ะอีกครับ no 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 โอ้โห
กัปตันมินเนี่ยน
อ้าวพี่แอล
แกะ
เอาสตรอเบอรี่
ตัวดี
ค่อยๆโรยนะลูกค่อยๆโรยค่อยสูงๆแล้วก็ลากไปเรื่อยลากไปเรื่อยโอเคให้ทั่วให้ทั่วโอเคพอโอ้โหโต้
ไก่
เอาโต้เอาโต้นี้ เอา โรยตรงนี้ครับยางน้ำตาลยังครับ โอ้
ก็ต้องแล้ว
ตรงนี้ตรงนี้ โรยเข้าโรยเข้า ลงสูงลงสูง โอเคพอปิดครับ
ตามด้วยช็อกโกแลตนะคะ
ตามด้วยช็อกโกแลตตามด้วยช็อกโกแลต
ตามด้วย อันนี้นะ
โอ้โหน้ำตาลเกลื่อนเลยคราวนี้ อ้าวโรยให้ทั่วครับโรยให้ทั่วครับพี่แอล โอ้พ่อ โอ้โหเบาหวานกินแล้วคราวนี้
เก่งมากเลย
อ้าวต่อมาทำไงต่อ น้ำตาลยังไม่ต้องครับน้ำตาลไม่เอาแล้วหวานเกินไปแล้วคราวนี้แต่งหน้าด้วยนี่ อ้าววางพี่แอลวางก่อน
วางทับขึ้นมา
อ้าว นี่เราต้องวางนี่สิไม่ใช่กินลูกวางก่อน วางข้างหน้าวางหน้าอย่างนี้ ตกแต่งหน้า นี่เอาใส่เข้าใส่เข้า เร็วเร็ว
หนูจะ
เปลี่ยนสีหน่อยพี่เอาเปลี่ยนสีหน่อย
เก่งมากเลย
คือ เอาใส่อีกสิโต๊ะเอาโต๊ะใส่อีกครับ ใส่อีกครับ
อะไรไม่รู้
เอา ไม่เอาไม่เอามอนเอานี่สีเหลืองสีเขียวไม่เอาเลย เอาใส่เข้าใส่เข้าจะกินกันได้ไหมเนี่ย
ได้สิป้า
เอาได้ เอาเลยเอาเลยครับ
จัดไปเลย
ใส่ข้าวใส่ข้าวจัดไปเลย
สีแดงเลย
สีแดงสีแดงโอเค
เก่งมากเลยป้าเจ้
เยี่ยมมากเลยเหรอเอายังไม่หมดเลยเอาให้ใส่ให้หมดเลย เฮก่อนเฮก่อน เฮ เดี๋ยว
กินลูกหมี
มันเยี่ยมไหมครับโต้ ยัมมี่ป่ะยัมมี่
หนูอยากกิน ลูกหมี
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องอาจากน้องกัตเตอร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย